กัมพูชาอ้างสิทธิ์ประกาศดันสุดฤทธิ์ กีฬาพื้นบ้านแบบจัดเต็ม ทั้งกุนขแมร์ กุนโบกาตอร์ และหมากรุกเขมร บรรจุเข้าเอเชียนยูธเกมส์ สองพันยี่สิบเก้า ที่กรุงพนมเปญ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสามกีฬาที่เขมรมั่นอกมั่นใจ ว่าจะสามารถกวาดเหรียญเป็นกอบเป็นกำได้อีกครั้ง หลังประสบความสำเร็จในกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ศิลปะการต่อสู้โบกาตอหมายถึงการฆ่าสิงโตด้วยการใช้ร่างกายโจมตีอย่างรุนแรง ตำนานเรื่องเล่า สองพัน ปี มีสิงโตบุกทำร้ายคนในหมู่บ้าน นักรบของพวกเขาในอดีตสามารถฆ่าสิงโตตัวใหญ่ได้ด้วยการตีเข่าเพียงครั้งเดียว จึงถูกนำมาเรียกยกย่องเปรียบเปรย ศิลปะการต่อสู้ขแมร์ว่ามีความหนักหน่วง ใช้เพียงหมัดเท้าเข่าศอก สามารถล้มสิงโตตัวใหญ่ได้สบายเรียกว่าเจอเป็นซัดไม่ยั้งจนแทบสูญพันธุ์ แถมมีความเก่าแก่อ้างอิงจากภาพนูนสูงนูนต่ำปราสาทนครวัด ซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่ต้นคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ทั้งนี้แบ่งย่อยออกเป็นการต่อสู้ด้วยมือเปล่า การต่อสู้ด้วยอาวุธไม้ การต่อสู้ด้วยอาวุธโลหะ ซึ่งถ้าเปรียบกับของไทยให้เห็นภาพชัดเจนแบบเข้าใจง่ายก็คือ ศิลปะการต่อสู้ของไทยเท่ากับโบกาตอ มวยไทยเท่ากับกุนขแมร์ กระบี่กระบองเท่ากับกุนดำบง และวิชาดาบไทย เท่ากับอนิยุทธ ยุคเขมรแดงช่วงปีพุทธศักราช สองพันสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครูมวยผู้มีความรู้ได้สูญหายไปเยอะ โบกาตอแบบดั้งเดิมไร้ผู้สืบทอด อยู่ในภาวะสุญญากาศ กว่าจะกลับมาได้อีกครั้งกินเวลาอีกนับสิบปี กัมพูชารวบรวมครูมวยซึ่งส่วนใหญ่กระจัดกระจายอพยพหนีไปอยู่ต่างประเทศ แรกเริ่มเป็นเพียงการแสดงโชว์เพื่ออนุรักษ์ และกลับมาจัดแข่งขันอีกครั้งนับถอยหลังไปเมื่อหลัก ยี่สิบ ปีนี้เอง ก็ในเมื่อคนรู้ถูกกวาดต้อนแทบหมดสิ้นไม่เหลือมาเล่า โบกาตอยุคใหม่จึงเติบโตมากับภาพจำมวยไทย ซึ่งก็ไม่น่าแปลกที่เขมรจะเคลมมวยไทยเพราะเชื่ออย่างสนิทใจว่ากุนขแมร์นั้นเป็นต้นตำรับ กุนขแมร์ กีฬาศิลปะการต่อสู้พื้นบ้านของประเทศกัมพูชา เป็นการต่อสู้ท่ายืน โดยมีเป้าหมายเพื่อน็อกคู่ต่อสู้บีบให้ยอมแพ้หรือการชนะคะแนน โดยใช้อวัยวะ สี่ อย่างเป็นอาวุธประกอบด้วย หมัด เท้า เข่า ศอก ในส่วนของรูปแบบการแข่งขันกุนขแมร์ในปัจจุบัน กำหนดการชก ห้า ยก ยกละ สาม นาที และจะมีการพักระหว่าง หนึ่ง นาทีครึ่งถึง สอง นาที ส่วนกฎกติกานั้น คือการใช้ศิลปะการต่อสู้ หมัด เท้า เข่า ศอก โดยห้ามชกเมื่อคู่ต่อสู้ล้มลงกับพื้น ห้ามกัด ไม่อนุญาตให้ทำร้ายด้านหลังของฝ่ายตรงข้าม ห้ามจับเชือกหรือเกี่ยวเชือก ห้ามต่อยที่จุดยุทธศาสตร์ การน็อกเอาท์เกิดขึ้นเมื่อนักมวยล้มลงกับพื้นและไม่สามารถชกต่อไปได้หลังกรรมการนับถึง สิบ หรือกรรมการสามารถยุติการชกได้ทันที หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ สุดท้าย หากสู้กันครบ ห้า ยกจะตัดสินด้วยคะแนน สรุปได้ว่า กุนขแมร์มีกติกาที่แทบจะเหมือนกับมวยไทยเป๊ะๆ ต่างกันที่รูปแบบสไตล์หรือลักษณะของการต่อสู้ของนักมวยแต่ละคนเท่านั้นเอง นอกจากมวยไทยเวอร์ชั่นกัมพูชาแล้ว เขมรยังบรรจุกีฬาหมากรุกเขมร หรืออุกจะตัง ซึ่งแตกต่างจากหมากรุกสากล คือตัวเบี้ยจะอยู่ในแถวที่ สาม และรูปแบบตัวเบี้ยที่มีการเปลี่ยนไปเล็กน้อย รวมถึงกติกาที่เจ้าภาพจะได้ส่งคู่มือกฎการแข่งขัน ไปให้กับทุกชาติที่ลงแข่ง ซึ่งในกีฬาซีเกมที่ผ่านมาไม่ได้สร้างปัญหากับทัพนักกีฬาไทย เพราะสามารถคว้าเหรียญรางวัลจากกีฬาหมากรุกเขมรได้ สอง เหรียญทองและ สอง เหรียญทองแดง ในกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม เจ้าภาพเขมรตัดกีฬาเพาะกายออก เพราะก่อนหน้าสหพันธ์กีฬานานาชาติตัดสิทธิ์นักกีฬาเพาะกายชาวกัมพูชา สอง คน เนื่องจากพบว่าทั้งคู่ใช้สารสเตียรอยด์ ส่วนแบดมินตัน เพิ่มการชิงชัยประเภททีมผสมเข้ามาเป็นครั้งแรก แต่ไม่ใช่ทุกชาติจะได้ส่งนักกีฬาลงในการแข่งขันนี้ เพราะกัมพูชาใช้สิทธิ์ความเป็นเจ้าภาพห้ามไม่ให้ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม และสิงคโปร์เข้าร่วมแข่ง โดยให้เหตุผลว่าทั้ง ห้า ชาตินี้มีนักแบดมินตันที่มีชื่อเสียงอยู่ในระดับแถวหน้าของโลก จึงต้องการให้ชาติรองลงมาได้มีโอกาสชนะ ขณะที่ อีสปอร์ต กีฬาที่กำลังได้รับความสนใจในปัจจุบัน ที่ปกติจะใช้เกมฟุตบอลฟีฟ่าออนไลน์และ อาร์ โอ วี เกมแนวโมบ้าที่ได้รับความนิยมอย่างมาก แต่ในซีเกมครั้งที่ผ่านมากลับถอด สอง เกมนี้ออก แล้วใช้เกม วาโลแรนต์ ที่ได้รับความนิยมในกัมพูชามาแข่งขันแทน ซึ่งจะเห็นได้ว่าการบรรจุกีฬาพื้นบ้านเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่เจ้าภาพมีมาอย่างยาวนาน จนทำให้หลายประเทศสมาชิกไม่ค่อยพอใจ และไม่อยากส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ปัญหาดังกล่าวต้องถูกแก้ไข ชนิดกีฬาที่ถูกบรรจุควรจะเน้นไปที่กีฬาที่มีการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิก เอเชียนเกม เอเชียนอินดอร์ และมาเชียลอาร์ตเกม มากกว่ากีฬาพื้นบ้านที่เจ้าภาพหวังใช้เป็นกลยุทธ์เจ้าเหรียญทอง